โหลโหล test test 1 2 3โอเค เกรดไมค์ขึ้น สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง GenshinLogTH กับมันเหมือนเดิมแล้วจะชบทุยอย่างวะ ลิ้นพันกันโอ้โอเคมาดูดีกว่าวันนี้น่าจะ 6,000 สุดท้ายละนะ รอบที่ 6,000 สุดแน่สุดท้ายพรุ่งนี้น่าจะมีกิจใหม่หรือเปล่ายังไม่ได้อ่านดู แจ้งเตือนเลย นะ วันนี้เรามาวิ่งเก็บคะแนนกันดีกว่าโอเคหาเรื่องอัพคลิปไม่มีอะไรเช่นเดิมนะครับหาเรื่อง อัพคลิปอย่างเดียว
Give Windtrace a go.
ไป หาวิธีอัพคลิปเช็คไมค์ปรับไมค์ไปเรื่อยนะวันนี้ก็ลองปรับนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมดู ก็เดี๋ยวค่อยมาฟังกันจะเป็นยังไง ดูสิวันนี้ใครเป็น แซนเขาเป็นนักล่า ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรเนี่ย อีนาใช่ไหมโอเค เอาแย้ไปวิ่งก็ได้พร้อมไป อันนี้ภาษาอะไรวะเนี่ย เอางูเต่ามาล่าซะด้วย เฮ้ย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  P1 1 P กดสิพี่กดฮัลโหล มานิสคุณมานิส ไม่รู้ เอา ไปแล้วกูไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปทางนี้อย่า เราต้องอยู่ต่ำๆเอาไว้ อยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วไหนอะ ปึ๊บ ตึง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  ตึงตึงโดนจับเร็วแต่วะ ฮะ ไม่รู้กู ไม่รู้ขอนิ่งสงบสักแป๊บ เขามาเช็คแน่นอนนั่นไงมาละ แหม โดนไปแล้วหนึ่งไม่ต้องวิ่งมานี่นะ ไม่อยู่ไม่อยู่ไปเลยไปเลยไม่อยู่ ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อย่าวิ่งกลับมานะ อย่าวิ่งกลับมานะ โอเค กดต่อสักแป๊บ ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องย้อนกลับมา ไม่ต้องย้อนมานะ ปึ๊บ แน่ อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้ นั่นไงพี่เขามาเช็คละ พี่เขามาเช็คละ อันแน่กดกดกดอย่ามาทางนี้ โดนจับ <laughs> โอ้เสือไปวิ่งให้มันเห็น ไปเลยนะไม่ต้องกลับมาเลยนะ ไปเลยไปยาวเลย ค่อยจะซ่อมต่ออีกนิดเดียวเอง ไม่ต้องวิ่งกลับมานะไม่ต้องวิ่งกลับมานะ เอ้าไอ้นี่โดนจับบ่อยไปป่ะเนี่ย ฮัลโหลตั้งใจเล่นหน่อยเพื่อน ซ่อมก่อน มันจะวิ่งเป็นวงกลมเว้ย มันจะวิ่งเป็นวงกลม เราก็ เป็นเก้าอี้ไปเลย เดี๋ยวก็มา นั่นแน่ เห็นป่ะมาเช็คอยู่แล้วไปนะไม่ต้องกลับมาแล้วนะ ไปเอาฟาโวว่ะ โอเคไม่เป็นไรเก็บได้เก็บไปซ่อมต่อ พอมันเก็บปุ๊บมันก็จะใช้ skill ปั๊บ เราก็ซ่อมเสร็จปุ๊บโอเค ดูว่ามันจะใช้เลยไหม นั่นไง เดี๋ยวใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้โอ้ยวิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่ง หมด skill สิหมดหมดวิ่ง วิ่งโอ้ วิ่งไม่ออกทำไม ไม่ค่อยตั้งใจซ่อมไม่ค่อยตั้งใจซ่อนกันจริงเลย อะไรวะ นะ755เหรียญ ต่อกันอีกสักหน่อยนะคลิปที่ได้ประมาณสัก น่าจะ10 นาทีกำลังดี พออัพพอได้อัพอยู่ ระบบไงระบบไมค์ผมเป็นไงบ้างนะ มาพิมพ์มาแจ้งหน่อยต้องการดังเพิ่มต้องการเสียงไมค์เพิ่มหรือต้องการเสียงไมค์ เบาลงเสียงเกมดังขึ้นหรือเอาเบาลงก็ แนะนำมาบอกกันหน่อย มาอีกตาหนึ่ง เดี๋ยวชิคตรงนี้ ไป เร็ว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  ความชำนาญธาตุทุกคนสามารถใช้พลังธาตุได้ ใครเป็นตานี้ใครเป็น เราเป็นผู้ต่อต้าน เปลี่ยนดีกว่าเอาใครไปวิ่งดีว่า สายุดีกว่าตาลากปะ เอาสายุไปวิ่งถ้ามันกิ้งได้นี่คือจะได้คุบกันสนุกเลยเนี่ย ช่วยกันปลดหน่อยนะเพื่อนตาเนี้ยนะอย่าเพิ่งรีบโดนจับกัน ไม่ต้องรีบนะครับแมปกว้างด้วยแมปนี้พอประมาณอยู่ มา โอเคเราอยู่ตรงไหน เอาใกล้ๆก่อนนี่แหละปึ๊บ เขายังไม่มาเราก็ซ่อม เร็วๆเพื่อนเร็วๆมาช่วยกันซ่อมเลยเฮ้ยมันมาละ มันมาแล้วบอกแล้วมันต้องมา มันมาอยู่แล้วนั่นไง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก อย่าบอกว่าโดนจับหนึ่ง ไม่เห็นอ้าว ดันเดาดันหินซะอีกโอ้ บ้าบอ ไปซ่อมเร็วเพื่อนไปซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลยเดี๋ยวเอาใกล้ๆเอง มันวนกลับว่ะ ไปนู่นเลยไม่ต้องวนกลับมาจะวิ่งแล้วเว้ย ไปนะไม่ต้องมาวุ่นวายแถวนี้นะ ไป ไปเลยจะซ่อม รีบซ่อมเร็วรีบซ่อมเร็วโดนมาร์คหัวแล้วเร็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 ว
Make my escape.
เวนมันเวนวิ่งแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วไปแล้ว จบแล้วพอกันทีวิ่งแล้วไปวิ่งแล้ว วิ่ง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 ไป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  เราก็ต้องรีบซ่อมรีบซ่อมกันให้เสร็จตอนนี้ยังซ่อมไม่ได้สักอันเลยเพื่อนมันมาแล้วไปสิรอเลยล่ะ โอ้ย <laughs> จบแล้วอุตส่าห์ซ่อนอย่างดีสงสัยวิ่งมาเห็นหลังคิดว่าน่าจะวิ่งมาเห็นหลัง โอเคอย่างน้อยซ่อมได้สองแล้วเพื่อนตั้งใจนะเพื่อนเอาดีๆนะ อย่าให้พลาดนะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนมาซ่อมเร็วๆเร็ว ตุ้ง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  เฮ้ยเพื่อนไม่ซ่อมวะ ซ่อมสิเพื่อนซ่อมซ่อม เอาลังไปนู่นเลยใช่ไหม เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ อย่างน้อยก็ซ่อมเสร็จได้หนึ่งนะโอเค ไปดูเพื่อนหน่อยสิ เร็วๆเพื่อน มันวิ่งเป็นวงกลมแล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่งสิเอ๋วิ่ง วิ่งไปเลย หาไม่เจอ หาไม่เจอ ฮะอยู่ไหนฮะฮะอยู่ทางไหนมาเร็ว เร็ว ลุกขึ้นมาไอ้นี่เหยียบได้ไม่น่าใช่ โอเค มุดดินเหรอเมื่อกี้เนี้ย โอเคซ่อมเสร็จอีกอันนึงเพื่อนอีกอันนึง เร็ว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 ไอ้ไม่ใช่ฮะไอ้เนี่ย เฮโซ ซ่อนยืนเนียนเลยเว้ย อ๋อยืนเนียนอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรเพื่อน รอหมด cooldown skill เหรอ ไปไกลๆเลยก็ได้ดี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 ไปไกลเลย โอเคชนะจ้ะ ฮ่าขอบคุณมากตานี้ จะชนะกี่โมงได้รับ power แต่ไม่รับชัยชนะ รีซ่อนเลน โอ้อย่างน้อยก็ได้1,000 คะแนนอยู่นะจ๊ะ นะ โอเค ทีมนี้โอเค work ใช้ได้นะครับช่วยกันซ่อมอยู่แต่ผมไปซะก่อน นะ มาจบเกมละไม่มีอะไรมาเก็บให้มันครบๆเฉยๆนะครับ อย่างน้อยก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ทางเกมเขาทำไว้ให้เราอะเนาะ โอเคกดรับรางวัลดีกว่า กดรับรางวัล 5,500 6,000 หมดละ ตู้นี้ ไม่กด นะ เพราะว่าจะดองยาวไปเลยไปรอตู้นู้นเพราะว่าผู้พเนจรกับไอหมอเนี่ยมีละ ไม่เอาแต่ก็ปั๊มเม็บเก็บนะครับ แฟบเก็บดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะเรื่อง ระบบเสียงเกมเสียงไมค์เป็นไงก็มาแนะนำกันหน่อยแล้วกันผมยังทะเลาะกับไมค์กับเสียงไมค์เสียงเกมอยู่นี่แหละ โอเค เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวดูว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอีกสำหรับกิจกรรมนี้ก็ไปละบ๊ายบาย